โอ้ ปลา สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผม วันนี้มาทำย่างปลานิลนะครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ซื้อปลานิลอยู่ตลาดเนาะซื้อปลานิลมื้อนี้ เข้ากับบรรยากาศฝนตกแล้วก็สิตำบักถั่วมื้อนี้ แซ่บๆเบิ่งจักบาทพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องงามบ่ ตัวหนึ่งแปดสิบบาทตัวนี้ ย่างปลานิลนี่สิย่างทางหัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทางหัวสุกนี่ทางหางก็สุกโลดแหล้ว เนื้อสิงามฉ่ำเลยนะ รอรอรอพี่น้องรอกินเด้อ รอติดตามชม แซ่บแน่นอนเลยพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศตัวพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่ ตกบะเลาะเปาะแปะ นี่ที่มันแฉะ แมลงนี่นอนเย็นอยู่ น้องเอ้ย นี่ ผมต้นแก้วนะ ฝนตกแล้วดอกแล้วได้ต้นอันนี้นะตกค่ำนี่ดอกแล้วได้พี่น้องขาวจูนพูน เดี๋ยวมันดอกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ฝนตกค่ำนี่ดอกแล้วได้ ต้นอันนี้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ยังบ่มีดอกดอก นี่ต้น พ้นห้ำนี่จักหน่อยก็ดอกแล้วนี่ เป็นโฮมเป็นโฮมดีขนาดเลยต้น เอิ้นต้นแก้วพี่น้อง ห่มดีขนาด ดอกเพิ่นสิขาวตัว
หมอหมอแกมาสังสรรค์บ่
แม่น นี่ สถานที่ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็มะฮึมมะฮึมมะฮึมอยู่ ตกเปลาะเปาะแปะอยู่พี่น้องเอ้ย รอเด้อรอเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักถั่วปิ้งปลามื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตรงนี้ตรง ตรงที่ กินข้าวกินน้ำ กินอยู่ในนี้ ตรงนี้ต้องซักผ้าล้างถ้วยล้างชามตรงนี้ สบาย เอ้าต้นอิหยังอันนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีแลงๆเนาะ สบายดีตอนแลงๆเด้อพี่น้อง โอ้ ปลานิลตัวบักใหญ่นะพี่น้อง คักเลยแหละ แซ่บๆในมื้อแลงนี่ตำบักถั่วพี่น้อง กินกับตำบักถั่ว ข้าวเหนียวจักหน่อยก็นึ่งข้าวเหนียวจักหน่อยนี่ เสร็จแล้วพี่น้อง มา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  กินนำกัน ปิ้งปลานิล